ข่าวเด็ดเจ็ดแปดเก้า รถเหล็กอยากทาบชั้นดวลแพรวพราว รถเหล็กนออนุวัฒน์ยิมดาวรุ่งฟอร์มสดของเสี่ยยะเมืองชล ตอนนี้แม้ว่ายังไม่มีคิวชกแต่อยู่ค่ายมวยตลอด เด็กคนนี้มีครบทุกอย่าง ความมุ่งมั่นตั้งใจ รูปร่างดี อาวุธสวย หากชนะอีก สองถึงสาม ไฟต์อนาคตก็อยากขึ้นชั้นดวลป่าขาบ แพรวพราวมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าสักครั้ง เสี่ยยะเผยนำบุญมาฝากพี่ๆเพื่อนๆ พระป่อเอกวายุมกรุงเทพธนบุรี บวชในวัดที่ต้องพัฒนาอีกเยอะมาก แม้กระทั่งหลังคากุฏิที่จำวัดผุพัง แต่ยังไม่มีญาติโยมที่จะมาร่วมทำบุญถวาย ผมจึงมาบอกบุญผู้มีจิตศรัทธาในพระพุทธศาสนา ร่วมถวายซ่อมหลังคากุฏิเพื่อเป็นบุญกุศลต่อไปภายภาคหน้า มีน้อยทำน้อย มีมากก็ทำบุญมาก แล้วแต่ศรัทธาครับ หากใครสนใจอยากร่วมทำบุญ สามารถดูรายละเอียดเลขบัญชีได้ที่เพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้า ยอดวิทยาสู้งานสู้โควิด อย่าอายทำกิน อย่าหมิ่นเงินน้อย ยอดวิทยาพ่อน้องกำปั่นพร้อมด้วยภรรยาทำงานร้านยางกรีดยางได้เส้นละสองบาท พอได้ค่ากับข้าว บางคนลำบากกว่าเรา ข้าวเขาก็ยังไม่มีกิน ส่วนเราผ่านอะไรมาตั้งเยอะแยะ จะมาตายเพราะโควิดไม่ได้ สู้ไปด้วยกัน เสี่ยโบ๊ทณัฐเดชได้โพสต์ผ่านเฟซบุ๊กว่าพ่อแม่ของผมได้ฉีดวัคซีนซีโนแวคเรียบร้อย ตามโควต้าผู้สูงอายุ ฉีดครบทั้งสองโดสเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ทุกอย่างปกติไม่มีอาการอะไรน่าเป็นห่วง อยากให้ทุกคนถ้ามีโอกาสรีบฉีดกันนะครับ เพราะเรามีทางเดียวจะผ่านวิกฤตนี้ไปได้ คือการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้สำเร็จ ผอ.มวยประสานฉีดวัคซีน ผู้อำนวยการกีฬามวยนายปรเมศวร์ ภักดีคีรีไพวัน เปิดเผยว่าได้หารือกับนายก้องศักดิ์ยอดมณีผู้ว่ากกท.เกี่ยวกับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ให้กับบุคคลในวงการมวย นายสนามผู้จัดรายการ หัวหน้าคณะ นักมวย ผู้จัดการนักมวย ผู้ฝึกสอนและผู้ตัดสิน โดยผู้ว่ากกท.มีความเห็นสอดคล้องกัน สั่งให้ดำเนินการได้ ซึ่งตนแจ้งให้กกท.แต่ละจังหวัดเตรียมการขึ้นลงทะเบียนของบุคคลในวงการมวยเพื่อฉีดวัคซีนแล้ว ณ เวลานี้ไปติดต่อได้เลย ไม่อยากพลาดมวยเด็ดมวยดังและข่าวสารในวงการมวยง่ายๆ เพียงกดถูกใจและกดติดตาม ตั้งค่าเป็นเห็นโพสต์ก่อน เพียงเท่านี้คุณก็จะไม่พลาดข่าวสารในวงการมวยอย่างแน่นอน